จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ อืมตอนนี้น้องถุงทองมานอนจะอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วก็ประคบค่ะ อืมคุณตาเตรียมแล้ว อันนี้เป็นน้ำประคบนะคะ อันนี้เป็นน้ำอาบให้ผิวดำ
ไปเถอะ ไปไหนบุกก็ตรงกระโดดต้นพริก วานเขาไว้แท้
ถุงทองนอนอาบน้ำสบายใจเลย อาบน้ำขัดผิวเนาะ จะได้หล่อๆ ฝนตกสองวันเนี่ยรถออกเดินทางแล้ว ไถนาแล้วหว่านข้าวแล้วทางบ้านคุณยาย ฝนตกสองคืนเนาะ
ใบมันต้องใบคือใบจาน เจ้าคุณจะต้นจานบ่ โอ้ย เออเอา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 
อ่า <laughs> อ่าไปตัด ไปตัด
เร็ว
สมุนไพรมาต้มให้น้องถุงทองนะคะเนี่ย
เอาเอา
ตัดต้นกระโดน มาต้มขัดผิวให้น้องถุงทอง จะได้หล่อๆ โอ๊ยไฟออกมา
อ๋อ
นอนอาบน้ำ อยากลุกหรือบ่โอ๊ะ อยากลุก บ่น้ำก็บ่ได้อยากลุก
ดูด้วย
อืม
เอา
บ่น้ำก็บ่ได้อยากลุก
เอา เอาเอา เฮ้ย มามามา มาเอา
อืม สิกินหยังลูกหืม
เอา เอา
อ่าอาบน้ำเสร็จก็มาประคบแล้วค่ะนู่น คุณตาประคบขาดู
มา มา
<laughs> ประคบขาแล้วนู่นถุงทองก็กินน้ำรอเนาะ อ่า ภารกิจแต่ตั้งแต่ตื่นขึ้นเนาะตื่นขึ้นคุณตาก็ไปตัดหญ้าตัดหญ้ากลับมาก็มา อาบน้ำ ประคบขา ออกจากประคบขาเสร็จก็จะไปตัดไหมวันนี้ไปตัดไหม ไปตัดไหมที่อนามัยนะคะแม่
เอาพิษเอาพิษเอาไม่พอละ
อืม กินเล่นแล้ว โอ้ยอย่าทะ
เอา เอา
บ่ปอกนอน
ประคบขา นู่นจะหาขโมยขโมย
อ่ะอ่ะอ่ะ
มะม่วงอีกแล้ว ฮะ
ถอย
มะม่วงเกิดไม่ทันเลย ถุงทองกินหมดเลย
ถอย ถอย เอา
อืม
เอา
โอ้โอ้
โอ้ยบักงามเอ้ย
โอ้ยเบามันอยู่แต่ของมัน
โอ้มันก็ปลูกไว้เฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆโอ้
กูไว้ตัวยันเบามันหาย ของมันต่ำของมันนะ เอา
เอา แนมเห็นแล้วที่ตูน
เอา เอา
ที่ที่ที่ต้มต้ม
เอาเอาเฮีย
ขอบคุณครับ ครับผม
ตั้งเขา
อ่าประคบขาเสร็จแล้วก็ จะพาไปกินยา อ่ารอคุณหมอมาเนาะ
ถอย ถอย
ตอนนี้มันเนี่ย
รอคุณหมอมาหาน้องถุงทอง
เอา ว่าแล้วเด้อเอาไว้กูกินเอง
ถอย
เราก็จะทำแบบนี้ทุกเช้าเย็นนะคะแม่แม่ค่ะประคบน้ำร้อนให้น้อง แล้วก็ต้มน้ำอาบให้น้องให้ตัวดำๆนะคะ อ่าต่อไปก็จะอาบน้ำสมุนไพรแล้ว จะได้ตัวดำๆ ไฟได้นั่น
ไฟไฟไฟ
เขาก็จะดูอยู่พวก เขาเป็นไงเขาจะมาหู ห้อนเขาทุกขาทวนตัว ห้อนเขาทุกขาทวนตัวเฮ้ย มามามา
ไป
มา มา
คุณตาก็จะต้มน้ำแล้วก็ผสมให้น้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นแล้วก็
โอ้ยมามา
อาบให้ให้ตัวดำ
มา เอา มามา
ได้บ่ล่ะ
มามามา
มาเร็วมามามาสิออกไปยังถนนนั่น
มามามา มามามา
ฮะ
มามา
อ่า
มา มา เอา
อาบน้ำกระโดนนะคะแม่จะได้ตัวดำ ขัดผิวให้ตัวดำ
เอา หมุนมาหมุน
<laughs>
เอา มา เจีย เจียมา
อาบน้ำเสร็จคุณตาก็จะพาไปเดินออกกำลังกาย
เดี๋ยวก็ออกกำลังกายก็เดี๋ยวก็กินยา
อ่า เออ
ไอ้เขียวอย่างแท้
เออก็ไปออกกำลังกายก่อนแล้วค่อยเข้าหลักก็ไปกินยา
มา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  มา
อ่า
มามา มามา
โอ้
เฮ้ย มามามา มามา
ไปฟังนู่นไปอันนั้น
มามาไอ้ฟังถนนสิ
มะม่วง เออมะม่วงเยอะแยะเลยเนี่ย
มา เอา
โอ้ฟังถนน หลายตัวเนี่ย
เอา
หน่วยดกอยู่ตัวเนี่ย
เอา
อ่า เนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยมาเอามะม่วงแล้วลูกแล้วเนี่ย โอ้จะไปเดินออกกำลังกายแล้ว
เอา
โอ้ <laughs> อยากไปแต่อยากย่าง
ไปไปไป
อยากย่างแล้ว อ่าโอ้โอ้ ย่างจะได้เร็วแท้ <laughs> เปล่าแห้งเด้ ฮะ
เอ๊ะ
อ่า
โอ้ย
อ่าคุณตาจะพาไปเดินออกกำลังกาย จ้าสำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
มามาสวัสดีครับก่อนเลย
กดติดตามช่องพายถุงทอง
มาสวัสดีครับมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับฝากแม่ๆด้วยนะคะฝากน้องถุงทองในอ้อมกอดอ้อมแขนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวยๆแล้ว